ำยังไงต่อ ไลฟ์จบก็ลงสิคะ ก็กดตรงบวกตรงคูณข้างบนน่ะ ซ้ายมือข้างบนน่ะ กดลงแล้วก็มันจะบอกคำว่าสิ้นสุดก็สิ้นสุดค่ะ อืม แปลว่ายังไม่เคยไลฟ์ใช่ไหม อือหือ อันนี้ก็เท้าแก่แก่ ทำสูตรไหนบอกจ้ะ ลงคลิปแล้ว เดี๋ยวลงให้ สูตรของยายวัน คนเดียว ไม่มีใครทำ เพราะว่าพี่วันกินนะนะ ทำลาบอ่ะ ถ้าถ้ามันเป็นถ้ามันปลาปลาสดใช่ไหม เอามาลวกแล้วก็เอามาทำพี่วันกินไม่ได้ พี่วันต้องเอาไปทอดก่อนแล้วก็ทำน้ำราดเหมือนกัน พี่วันลงคลิปแล้ว ทอด ถ้า หั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็ทอด สวัสดีพี่วานเป็นตาแสบแท้แม่พวงพากิน แสบค่ะ ครับยังแม่นบอแม่ว่าพึ่งสิขึ้นไล่แม่นบอ ขึ้นไล่แม่นบอเจ้าเจ้าขึ้นจะมอง เดี๋ยวก่อนจะขอไปใหายกำลังใจก่อนสิบอกเจ้าในไลน์ กดตรงคูณข้างบนน่ะจิ้มเข้าไปมันจะจะบอกว่าให้สิ้นสุดแล้วก็สิ้นสุดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จบเอง เพราะว่า ไลฟ์สดมันไม่เหมือนในช่องสีฟ้าเด้อ ช่องสีฟ้านี่มันมีที่สิ้นสุดในนี้มันต้องไม่มีต้องหา แซ่บจ้า อืม ทอดมันด้วนเหรอ มันต้องมันต้องหิวอ่ะมันยังกินได้ อืม แซ่บค่ะ จะได้หาผักมากินกับลาบมันบอ อืม สูตรไหนบอกด้วยจ้ะ เดี๋ยวพี่วันลงคลิปให้ สูตรใช่ไหม เออ เดี๋ยวบอกตรงนี้แหละ คุณจรูน สวัสดีค่ะ คุณจรูนนะคะ สัมมาแก้ว ขอบคุณค่ะ ก็ ทอดปลา กระดูกมันก็ทอดนะ เอามาเรียงให้มันสวยๆอ่ะ พวกหัวพวกกระดูกอะไรต้องทอด แล้วกินกันได้หมดอ่ะถ้าก็พอทอดเสร็จใช่ป่ะ ขอบคุณ ขอบใจหลายๆ อือหือ พอทอดเสร็จใช่ไหม หั่นเป็นชิ้นๆทอดกรอบ ถ้าเราถ้าเราไม่อยากให้มันติดกระทะก็ใส่แป้งกรอบเข้าไป อืม แล้วก็ทอด เวลาทอดก็หมักหน่อยนึงนะซิมปี้แฮปปี้วิกกี้ มากินลาบปลา อืมยุงกัดค่อย วันนั้นเคยเจอกันในไลฟ์แมนบอ ไหล่ไผ่อ่ะเธอ คุณจรูน หัวใจกอดกอดขอบคุณค่ะน้องวิกกี้คนสวยสู้ๆค่ะ อืม จำได้ไหมคะ ขอมาหลายเทืออยู่จำได้อยู่ค่ะ น้องวิกกี้ไม่เป็นไงมั่งอ่ะ อืม บะขมอ่ะมันเข่ากันอ่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ น้องวิกกี้ซิมปี้แฮปปี้วิกกี้จำได้ค่ะ จรูนนี่เข้ามาหลายรอบ วันนี้ไม่กินข้าว ฟักทอง อร่อยมาก พี่วันลืมกด